แนะนำ Gaming Monitor ตัวท็อปสำหรับสายเกมเมอร์ตัวจริง สาย PS5 สาย DIY ห้ามพลาด ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าทุกวันนี้เนี่ยวงการเกมนั้นค่อนข้างพัฒนาไปไกลในวงกว้างครับ ซึ่งการเล่นเกมให้ได้อรรถรสสูงสุด นอกจากจะมีเครื่องเกมดีๆสักเครื่องแล้ว มอนิเตอร์ก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกหนึ่งอย่างครับ ยิ่งในยุคของ PS5 Fever แบบนี้แล้วเนี่ย เรายิ่งต้องมีจอเกมที่รีดประสิทธิภาพเกมให้ได้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่สวยงาม refresh rate ที่รันได้เต็มบนความละเอียดระดับ โฟร์ เค ประเภท panel ที่เหมาะสมกับการเล่นเกม และอีกมากมาย BaNANA Top สิบ คลิปนี้เลยขออาสาจัด list gaming monitor ตัวท็อปที่รับรองว่าจัดรุ่นใดในนี้ไป ก็เล่นเกมได้เพลิดเพลินทันที อยากรู้ว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Acer Nitro XV ยี่สิบแปด เริ่มต้นกันที่จอตัวแรกกับแบรนด์ Acer กับรุ่น Nitro XV ยี่สิบแปด ที่เห็นคำว่า Nitro ก็รู้เลยว่าออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมแน่นอน ซึ่งตัว panel จอนี้ก็ใช้แบบ ไอ พี เอส ครับ แม้จะเล่นเกมได้สีสันไม่สดเท่าจอแบบ วี เอ แต่ก็แลกมาด้วยหน้าจอที่สีตรง สามารถทำงานที่เป็นงานด้านการออกแบบเพื่อให้ใช้สีภาพที่ตรงกับตาเรามากที่สุด ส่วนเรื่องการเล่นเกมนั้นก็ยังเอาอยู่ครับ ด้วยจอขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว มีความละเอียดถึง โฟร์ เค มี Response Time Gray to Gray เพียงแค่ หนึ่ง millisecond ที่รองรับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม และ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ก็ให้ขอบเขตสีที่กว้าง ไล่เฉดสีได้สวยสด มีความลึกของสี ยกระดับการเล่นเกมของเราขึ้นไปอีกขั้น อีกระดับด้วยความสมจริง ด้าน refresh rate ก็ลื่นไหลไม่มีหน่วงครับ เพราะให้ refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และมาพร้อมกับ HDMI สองจุดหนึ่ง ที่จะทำให้เราได้สามารถเล่นเกมในความละเอียด โฟร์ เค ได้ frame rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยทีเดียว ใครจะเอาไปต่อเล่นเกมกับ PS5 ก็สบายเลยครับ ส่วนเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบๆ มี HDMI สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต Display Port ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A สามจุดศูนย์ Audio Out อย่างละ หนึ่ง พอร์ต และที่สำคัญมีลำโพงให้อีกด้วย ใครที่กำลังมองหาหน้าจอเกมมิ่งตัวท็อปใน rate ราคาเริ่มต้นที่ได้ครบทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อและคุณภาพก็จัดตัวนี้ไปได้เลย Acer Nitro XV ยี่สิบแปด ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท GIGABYTE AORUS FV สี่สิบสาม ยู จอเกมมิ่งตัวต่อไปที่เราอยากจะแนะนำคราวนี้ขอยกจอใหญ่เบิ้มมาเลยดีกว่าครับ กับ GIGABYTE AORUS FV สี่สิบสาม ยู จอเกมมิ่งขนาด สี่สิบสาม นิ้วที่เอามาแทนทีวีในบ้านได้เลยล่ะครับ จอเกมมิ่งตัวนี้เนี่ยมากับจอขนาด โฟร์ เค ที่ให้ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มี response time gray to gray หนึ่ง millisecond กับจอ panel ที่เหมาะกับการเล่นเกมอย่าง วี เอ อีกด้วย ส่วนด้านค่าสีเนี่ยก็รองรับทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะรองรับค่าสี สิบ บิต มีขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม ที่ เก้าสิ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนค่า เอส อาร์ จี บี ก็สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นจอเกมมิ่งที่ให้ความแม่นยำและความสม่ำเสมอของสีที่โดดเด่น ได้รับการรับรอง Display เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน ถือว่าสูงสุดๆเลยแหละครับ มาด้วยสเปคขนาดนี้ก็รับประกันคุณภาพการแสดงผลที่ทั้งเล่นเกมและความบันเทิงได้แบบดีเยี่ยมแน่นอน และใครที่เป็นคอเกม เอฟ พี เอส จอเกมมิ่งตัวนี้ก็มีฟังก์ชันเจ๋งๆ ให้ได้ใช้งานอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ เอ็ม ไอ Stabilizer Sync ที่จะสามารถช่วยลดความเบลอของเป้าปืนให้เห็นศัตรูชัดเจนยิ่งขึ้น หรือว่า Black Equalizer ที่จะสามารถแยกรายละเอียดของศัตรูออกจากฉากให้เราสามารถมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น ทีนี้แหละครับ จะเล่นไกลขนาดไหนก็สามารถสอยหัวศัตรูได้ง่ายนิดเดียว ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบๆ HDMI สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต Display Port หนึ่งจุดสี่ ดี เอส ซี หนึ่ง พอร์ต และ ยู เอส บี Type C อีก หนึ่ง พอร์ต ถึงแม้ว่าจะไม่มีพอร์ต Audio Out มาให้ แต่ก็สบายใจได้ครับ เพราะเขาติดลำโพงคู่ที่ดีไซน์และจัดวางเพื่อให้ได้เสียงที่สมจริง และกระหึ่มที่สุด แม้ว่าเราเนี่ยจะนั่งอยู่ห่างจอ ซึ่งหากจะถามว่าจอเกมมิ่งตัวนี้เหมาะกับใครเนี่ยนะครับ ก็ขอบอกเลยนะครับว่าเหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องการได้ทั้งจอเกมและจอทีวีในจอเดียว ต่อเครื่องเกมไปด้วย ต่อกล่อง Android ไปด้วย ก็รับความบันเทิงได้เต็มที่เต็มตาเพลินๆไปเลยทั้งวัน GIGABYTE AORUS เอฟ วี สี่สิบสาม ยู ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ASUS ROG STRIX เอ็กซ์ จี สี่สาม ยู คิว ต่อกันที่จอเกมมิ่งตัวที่ สาม ครับ ก็ยังอยู่กับขนาดจอที่ใหญ่อีกตัว กับราคาและสเปคที่ขยับขึ้นมาอีกหน่อยกับ ASUS ROG Strix เอ็กซ์ จี สี่สาม ยู คิว จอเกมมิ่งจากแบรนด์อันดับต้นๆในวงการเกม ที่มาพร้อมกับหน้าจอ โฟร์ เค ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว ที่ถือว่าเป็นแบรนด์แรกของโลกที่กล้าทำจอเกมที่ใหญ่ยาว และมี Response Time Gray to Gray ที่ หนึ่ง Millisecond และด้วย Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ พอร์ต HDMI สองจุดหนึ่ง บวกกับคุณสมบัติ ดี เอส ซี หรือที่เรียกว่า Display Stream Compression และเทคโนโลยี เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium Pro ทำให้จอเกมมิ่งตัวนี้สามารถเล่นเกมระดับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้อย่างราบรื่นบน พี เอส ห้า แบบสบายๆ มาที่เรื่องสีสันของการเล่นเกมและ Entertainment กันบ้างครับ เรื่องนี้ก็หมดห่วงได้เลยด้วย panel แบบ วี เอ ที่ประกอบกับขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และ Display เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน ลดอาการภาพเบลอ ภาพฉีกขาดได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้มาแบบเหลือใช้ครับ จะเสียบเครื่องเกมกี่เครื่องก็เสียบกันไปเลยครับ เพราะให้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Display Port หนึ่งจุดสี่ ดี เอส ซี หนึ่ง พอร์ต HDMI สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต HDMI สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต และช่อง Earphone Jack ก็แถมให้อีกด้วย เรียกได้ว่าครบครันจริงๆ ยังยังยังครับ ยังไม่พอเท่านั้นครับ ในเมื่อเป็นต้นแบบของจอเกมมิ่งสุดล้ำแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ก็จัดมาให้แบบไม่มีกั๊กเลย ทั้งรีโมทคอนโทรล ทั้งลำโพงขนาด สิบ วัตต์ที่ให้เสียงดังกระหึ่ม และมิติที่ละเอียด และที่ยอดเยี่ยมเลยก็คือ ASUS Display Widget ที่จะสามารถ custom ปรับการใช้งานได้อย่างละเอียด และมีโหมดภาพให้เลือกมากมาย ครอบคลุมคอนเทนต์ที่เรากำลังเสพทั้งหมดเลยแหละครับ ดังนั้นใครที่อยากได้จอเกมมิ่งใหญ่ๆ การใช้งานครบครัน จะเล่นเกมดูหนังก็ทำได้ดี แถมยังได้โลโก้ อาร์ โอ จี แบรนด์เกมมิ่งระดับโลกที่การันตีว่าเรากำลังใช้ gaming gear ที่คุณภาพดี ก็จัดตัวนี้ไปได้เลยครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ASUS ROG Strix G เอ็กซ์ จี สี่สาม ยู คิว ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท SAMSUNG ODYSSEY NEO G ไนน์ ปิดท้าย list ของจอเกมมิ่งระดับท็อปด้วยหน้าจอโคตรจอเกมมิ่งกับ SAMSUNG ODYSSEY NEO G ไนน์ จอเกมมิ่งที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกมเมอร์อย่างเราๆต้องการไว้ในจอเดียว เพราะว่าถ้าพูดถึง Samsung ก็ต้องนึกถึงดีไซน์ที่ดูดีดูพรีเมียม และจอที่มีสีสันสดใส เพราะเป็นแบรนด์ที่ผลิตหน้าจอดีๆ ออกมาแล้วมากมาย เริ่มจากการดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดวงตาของมนุษย์ใช้สีฟ้าตัดกับสีขาวดูดีมากๆ และตัวจอก็ใช้แบบจอโค้งที่ระดับ หนึ่งพัน อาร์ ทำให้ครอบคลุมมุมมองของเราได้เป็นอย่างดี ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของตัวเกมไปเลย และสัดส่วนหน้าจอก็กล้าใช้สัดส่วนแบบ สามสิบสองต่อเก้า ก็เพิ่มพื้นที่การเล่นเกมให้เห็นภาพคมชัดดีจริง และที่เก๋ที่สุดก็ต้องเป็นไฟแบบ Core Sync ที่นอกจากจะให้แผงที่สวยงามแล้ว ตัวจอจะให้แสงสีที่เข้ากับซีนต่างๆของเกม เพื่อให้เรารู้สึกอินได้ไปกับการเล่นเกมสุดๆ ส่วนเรื่องความคมชัดนี้อันนี้ต้องยกให้เขาเลยจริงๆครับ ตัว panel เป็น วี เอ ขนาด สี่สิบเก้า นิ้ว ที่ให้ความละเอียดระดับ โฟร์ เค ที่ให้ refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ที่มากับเทคโนโลยี Quantum Matrix Technology และ Quantum เอช ดี อาร์ สองพัน ที่มีค่าความสว่างสูงสุด สองพัน nit Contrast Ratio ขนาด หนึ่ง ล้านต่อ หนึ่ง และ Response Time Gray to Gray ก็ต่ำแค่ หนึ่ง millisecond ทำให้สามารถควบคุมความสว่างและ Contrast ได้ดี ที่ค่าสี สิบสอง บิต เรียกได้ว่าสีดำก็ดำสนิท ส่วนสีต่างๆก็สมจริง ส่วนเรื่องภาพฉีกขาดก็หมดห่วงไปได้เลยครับ เล่นเกมได้ไหลลื่น ไม่มีสะดุด เรียกได้ว่าสุดในรุ่นมากๆ สุดท้ายกับพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็ให้มาแบบครบๆ ไม่ว่าจะ DisplayPort หนึ่งจุดสี่ ดี เอส ซี หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต และช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรอีก หนึ่ง พอร์ต SAMSUNG ODYSSEY NEO G ไนน์ ถือว่าเป็นจอเกมมิ่งที่อยู่บนจุดสุดยอดแล้วในตอนนี้นะครับ ได้จอโค้งที่รับสายตาทำให้เราเนี่ยไม่พลาดรายละเอียดเวลาที่เราเล่นเกม ได้สีสันจากแบรนด์จออันดับต้นของโลก ได้ดีไซน์ที่โดดเด่น และสามารถเล่นเกมรัน frame rate ได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ frame rate ใครมีงบอยากได้ตัวจบจัดตัวนี้ได้เลย รับรองว่าเล่นเกมได้ยาว ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว SAMSUNG ODYSSEY NEO G ไนน์ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ List Gaming Monitor ตัวท็อปของวงการเกม ที่ถึงแม้ว่าจอแต่ละตัวเนี่ยจะราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับสเปค และอรรถรสที่จะเพิ่มมากขึ้นจากการเล่นเกมแล้วก็ถือว่าคุ้ม มากๆเลยแหละครับ ทีนี้เนี่ยก็อยู่ที่เกมเมอร์อย่างเราๆแล้วนะครับ ว่าจะต้องการงบแบบไหนชอบแบรนด์ไหน เพราะทุกแบรนด์รับประกันได้เลยว่าดีทุกแบรนด์ไม่มีผิดหวังแน่นอน อยู่ที่งบในกระเป๋าของเรานะครับ ว่าจะเอาตัวเริ่มต้น หรือว่าจะเจ็บแต่จบทีเดียวไป ก็เอาไปคิดกันดูนะครับ หากใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูไปจับไปลองเล่นกันได้แล้ว ที่หน้าร้าน BaNANA หรือ BaNANA Eclipse ทุกสาขา รับรองมีของจริงให้เล่นแน่นอน หรือใครที่อยากช็อปปลอดภัยครับ รอเล่นเกมอยู่ที่บ้านแบบสบายๆเลย ก็เชิญได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ได้เลย สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บแน่นอน สุดท้ายนี้ BaNANA Top สิบกับผมนายโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ